สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ตุ่มจะพาทุกคนมากางเต็นท์ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ไม่ไกลจากกรุงเทพค่ะทุกคนขับรถแค่ประมาณไม่ถึง สาม ชั่วโมงก็ถึงแล้วค่ะ ซึ่งลานกางเต็นท์ที่เราจะไปกางวันนี้นะคะ อยู่ข้างๆอ่างเก็บน้ำลำตะเพินเลยค่ะ ชื่อว่า Camp more นะคะค่ะจะเป็นลานของเอกชนนะคะ ไม่ได้มากางเต็นท์นานเลยนะทุกคนห่างหายจากวงการกางเต็นท์มานานมากค่ะ วันนี้ก็เลยได้โอกาสชวนพี่กิฟมากางเต็นท์แถวๆใกล้กรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ ก็ขับรถตาม จี พี เอส มาเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน แต่ว่าวันที่ตุ่มไปเนี่ยประมาณช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ฝุ่นเยอะมากทุกคนกะจะหนีฝุ่นที่กรุงเทพมานะคะ มาเจอฝุ่นที่นี่อีกค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ยังดีหน่อยที่ยังได้บรรยากาศธรรมชาตินิดนึงค่ะ ขับเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ทุกคนก็ตรงนี้จะอยู่ที่อ่างเก็บน้ำลำตะเพินนะคะ ค่าเข้าก็ สองร้อย นะคะทุกคน แล้วก็ที่ลานกางเต็นท์เนี่ยเขาจะมีคาเฟ่ให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีอาหารเครื่องดื่มขายปกติเลยค่ะทุกคน ถ้าใครมากางเต็นท์แล้วไม่ได้เตรียมพวกอาหารมาทำนะคะ ก็มาซื้อที่นี่ได้ค่ะ แล้วก็ลานกางเต็นท์ที่นี่นะคะ เขาจะมีห้องพักให้ด้วยนะคะ ทุกคน ห้องพักคืนละ สองพันห้าร้อย นะคะ พักได้สองคนค่ะ ที่ตุ่มมากางวันนี้จะเป็นวันเสาร์ แนะนำถ้าใครไม่อยากเจอบรรยากาศคนเยอะๆแบบนี้ก็แนะนำให้มาวันธรรมดานะคะ
Pink champagne, I'm totally vibing. It's true what they say, it's all about timing. I'm doing okay for the first time in a while. Can't help but love my style.
มาในส่วนของลานก็จะมีซิงค์ล้างจานให้นะคะ สามซิงค์ตามนี้นะคะ แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยจะแยกชายหญิง ห้องน้ำก็จะมีห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องสุขาไปในตัวเลยนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นวันที่ตุ่มไปนะคะ มันจริงๆฝั่งผู้หญิงมันจะมีอยู่มีอยู่สี่ห้อง แต่ว่าเครื่องทำน้ำอุ่นมันจะมีอยู่สามห้อง แต่ว่าวันที่ตุ่มไปใช้ไม่ได้ <laughs> ไม่แน่ใจว่าถ้าใครเคยไปแล้วใช้ได้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ
Pink champagne, I'm totally vibing. It's true what they say, it's all about timing. I'm doing okay for the first time in a while. Can't help but love my style. Just caught in the feeling. So much glitter, you can't Get
มาในส่วนของลานตรงนี้ก็จะมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากเขาจะแบ่งเป็น step นะคะ แต่ถ้าใครมาตุ่มแนะนำว่าถ้ามาหน้าร้อนอ่ะหรือว่าหน้าหนาวอ่ะพื้นมันค่อนข้างแข็งเลยนะคะ ให้เตรียมสมอหรือว่าคอมาดีๆ ถ้าใครเคยไปกางที่อุทยานแห่งชาติสามหลันนะคะ ที่นี่ก็จะอารมณ์ feel คล้ายๆกันเลย ตอกจนมือพองเลยทุกคน
Till the sunrise and throw the confetti like, hey, you know
แล้วก็ที่นี่เขาจะมีกิจกรรมให้ทำเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนมีเจ็ตสกีให้เล่น มีพายเรือ มีชูชีพให้ลงเล่นน้ำ แล้วก็ถ้าใครที่จะมาตกปลานะคะ ก็ที่นี่เขาก็อนุญาตให้ตกปลาได้นะ วิวค่อนข้างดีเลยค่ะ ก็หลังสี่ทุ่มเขาให้งดใช้เสียงนะคะ ตามลานทั่วไปเลย นี่ก็จะมีปลั๊กพ่วงให้นะคะ มีไฟฟ้าให้ มี Wi-Fi มีสัญญาณมือถือ แล้วก็เดินทางจากถนนใหญ่เข้ามาไม่ลำบากมาก บรรยากาศดีมากทุกคนตอนเย็นดูพระอาทิตย์ตก ตรงนี้บริเวณด้านหน้านะคะ ทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวตุ่มจะเอาภาพมุมสูงให้ดูอีกทีนึงนะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวตุ่มทิ้งลิงก์ของเพจไว้ให้นะคะ ทุกคน ถ้าใครอยากหาที่เที่ยวใกล้ๆกรุงเทพไม่ได้ไกลมากเนี่ย หรือว่าเป็นแบบที่กางเต็นท์หรือว่าเป็นพักผ่อนบรรยากาศห้องพักอะไรเงี้ย ก็มาที่นี่ได้ อาหารที่นี่รสชาติค่อนข้างอร่อยนะคะ แล้วก็ไม่ได้แพงเลย ถ้าใครจะไม่มากางเต็นท์หรือว่าจะไม่มาพักจะแวะมาแบบนั่งคาเฟ่เฉยๆก็ได้ค่ะทุกคน
Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless. Reaching for our moments miles above. I just need one. Dive In to all this endless space, falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. Hold my breath, looking up. Life moves in waves, it keeps changing. Catch a glimpse of what was you and me. It's gone again. Sinking in, back on the shore. One foot in front of the other. Close my eyes and feel you hold my hand just like you used to back then. These hopes dance high like sparks before they go out. But in that second, you're still mine. Diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you. A sweet escape, a lovely start, but letting go.
นี่ค่ะบรรยากาศช่วงเย็นๆก่อนหกโมงก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนพระอาทิตย์ตกสวยมาก แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบบริเวณที่เขาเอาไว้ทำกิจกรรมพวกแบบตกปลานี่ค่ะจะมีรถเข็นให้นะคะ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณจอดรถนะคะ ก็สามารถจอดได้หลายคันเลย จากลานจอดรถแล้วมองไปก็จะเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำอีกฝั่งของคาเฟ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคาเฟ่นะคะ ตอนเช้าตุ๋มไม่ได้ทำอาหารทานก็มาสั่งอาหารเช้าที่คาเฟ่แล้วก็สั่งกาแฟ จบแล้วนะคะสำหรับรีวิวลานกางเต็นท์ Camp more สุพรรณบุรี ริมอ่างเก็บน้ำลำตะเพินนะคะทุกคน ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวตุ๋มทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมจนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย